เวทมนต์ของ Frost น้ำค้างแข็ง น้องๆเคยเห็นความสวยงามอ่อนโยนของน้ำแข็งบนหน้าต่างหรือบนใบไม้ในฤดูหนาวไหมครับ อันนั้นแหละเขาเรียกว่า Frost มันเป็นผลงานศิลปะของธรรมชาติเลยนะ เรามาดูกัน Frost หรือว่าน้ำค้างแข็งอ่ะ มันก็คือเหมือนน้ำค้างที่แช่แข็ง มันเกิดขึ้นเมื่อไอน้ำในอากาศกลายเป็นผลึกน้ำแข็ง บนพื้นผิวที่เย็นๆ เช่นกระจกหรือต้นหญ้า ลวดลายสวยงามของมันเหมือนลูกไม้หรือขนนกเลยนะ มันจะคุมทุกสิ่งเป็นชั้นๆระยิบระยับ ทำให้สิ่งของธรรมดากลายเป็นฤดูหนาวที่สวยงามมากๆ น้ำค้างแข็งเนี่ยมันจะปรากฏขึ้นในช่วงเช้าตรู่ตอนที่อากาศเย็นที่สุดเลย มันจะเหมือนเซอร์ไพรส์ให้เราตอนที่เราตื่นเช้าขึ้นมา ตอนเช้าของฤดูหนาว สวยที่สุด ลวดลายของมันน่ะเกิดขึ้นจากผลึกน้ำแข็งเล็กๆ ที่เจริญเติบโตขึ้นบนพื้นผิว และแต่ละผลึกก็สร้างลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์ทำให้ทุกเช้าน้ำแข็งกลายเป็นผลงานศิลปะมากๆ เราจะเห็นได้อยู่บนหน้าต่าง บนใบไม้ต้นหญ้า มันเป็นธรรมชาติที่สวยงามมากๆในฤดูหนาว Frost มันเป็นน้ำแข็งที่ทำให้โลกของเราเป็นดินแดนมหัศจรรย์และระยิบระยับเต็มไปหมด ทำให้ฤดูหนาวมันสวยงาม ทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าธรรมชาติมันช่างสวยงามจริงๆ คราวหน้าที่เราเห็นน้ำค้างแข็ง เราก็อย่าลืมใช้เวลาชื่นชมกับความงามของมันนะครับ มันเป็นศิลปะทางธรรมชาติที่น่าทึ่งมากๆเลย และวันนี้เราอย่าลืมเรียนรู้ภาษาอังกฤษวันละคำกันนะครับ และช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ